สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เปิดราคา พ่อพันธุ์ชาโลเล่ เลือดสูงนะครับอายุเนี่ย สิบเจ็ดกับยี่สิบเดือนประมาณนั้นพี่น้องแต่ว่า วัวทั้งสองตัวเนี่ยทับเป็นแล้วนะครับพี่น้องครับ ลำตัวดีกล้ามเนื้อดี นะฮะราคาพอฟังเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะฮะอนาคตพ่อพันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะฮะอยากจะเอาไปคุมฝูงอยากจะเอาไป ต่อยอดนะฮะ ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ปรับปรุงพันธุกรรมนะครับ คลิปนี้ คอนเทนต์นี้ มีคำตอบให้ครับผม สวัสดีครับบังครับ
สวัสดีครับ
ครับผมบังชื่ออะไรนะ
ชื่อวิริยะกอเซมครับ
ครับผมชื่อเล่น
ชื่อดองหรือบังนิดก็ได้ครับ
อ่าโอเคบังดองบังนิดได้หมดนะครับ
ครับ
ที่นี่หมู่บ้านตำบลอะไรครับบัง
ตำบลอยู่หมู่หนึ่ง
ครับ
ตำบลตาขัน
ครับ
อำเภอบ้านค่าย
ครับ
จังหวัดระยองครับ
เบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด
ครับ
เจ็ด ศูนย์ เก้า
อ่า
หก เจ็ด หก เก้า
ครับผมวันนี้บังเปิดราคา พ่อพันธุ์ชาโลเล่
ครับผม
กี่ตัวครับบัง
สองตัวครับ
อ่ะสองตัวนี่คือตัวแรกนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเนี่ยครับ ตัวนี้พี่น้องดูลำตัว ยาวเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
ประมาณยี่สิบเดือนครับ
ประมาณยี่สิบเดือนทับเป็นหรือยัง
ทับไปแล้วครับตัวนี้
ทับเป็นแล้วนะครับรับประกันทับเลยตัวนี้นะ
ครับผม
ครับผมตัวนี้ลูกใครบางจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
แต่เป็นลูกหลอดใช่ไหมครับ
แต่เป็นลูกหลอดครับ
ตัวนี้คือผสมเทียมมานะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะอายุยี่สิบเดือน
ครับผม
จุดเด่นของเขาพี่น้องไม่ต้องบอกเลยเรื่องของลำตัวยาวมากๆพี่น้องเนี่ยฮะ เนื้อดีนะครับกล้ามเนื้อดีกระดูกไม่ต้องห่วงนี่ผมให้ดูช่วงหัวไหล่นี่ฮะกระดูก สวยมากนะครับเนี่ยฮะอันนี้คือใบหน้านะครับ อ่าจมูกชมพูนะครับขอบตาแดงชมพูใบหูสั้นกระโหลกใหญ่หน้าใหญ่นะครับหัวขนหยิกเลยพี่น้องครับแสดงว่าตัวนี้คือ ชาโรเล่เลือดสูงแน่ๆแต่ไม่สามารถฟันธงให้ได้นะครับว่าเลือดกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมบาง
ครับผม
อ่าเป็น อนาคตอีกตัวหนึ่งเลยพี่น้องถ้าใครกำลังตามหาอยู่นะฮะผมให้ดูท้ายนี่คือช่วงท้าย พี่น้องไข่ใหญ่มากๆเลยตัวนี้ไข่สวยด้วยเสมอกันเป๊ะเลยนะฮะเนี่ยครับ ขาหลังกระทู้ขาหลังพี่น้องครับ อย่างนี้ขึ้นตัวเมียสบายๆเลยครับข้อขาใหญ่มากๆนะฮะมุมนี้ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับช่วงนี้ ดูแล้ว ยังหล่อยังเท่เลยพี่น้องนะบางจูงเดินนิดนึงครับ ตำหนิมีไหมครับบัง
ไม่มีครับรับประกันตำหนิ
อ่านั่นคือท่าเดินนะครับพี่น้องครับนั่นนะฮะ นะครับยืนหล่อเลยอายุยี่สิบเดือน ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับบัง
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น บาทต่อรองได้ไหมครับ
ได้ครับ
ส่งฟรีไหม
ยี่สิบกิโลส่งฟรีครับ
ยี่สิบกิโลส่งฟรีที่เหลือคุยกันนะครับถ้าอยู่ไกลๆก็ตกลงกันกับบังได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่าตำหนิไม่มีนะบังนะ
ไม่มีครับรับประกันตำหนิเลย
อ่าพี่น้องหางสวยมากเนี่ยฮะโคนหางผู้หางเนี่ยครับ
เลี้ยงย่าม
สีออกอ่าเหลืองเหลืองทองทองประมาณนั้นนะพี่น้องนะ
ครับ
อาจจะมีเลอะนิดหน่อยนะครับตรงนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นละฮะประเด็นคือว่า ตัวนี้หล่อมากพี่น้องลำตัวสวยนะครับกล้ามเนื้อดีที่สำคัญคือทับเป็นแล้วนะครับผม เจ็ดหมื่น บาทต่อรองได้ส่งฟรียี่สิบกิโลรีบๆโทรเข้ามาครับผม
ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ชาโลเล่ เลือดสูงแน่ๆแหละพี่น้องนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะเดี๋ยว ผมจะให้ดู ทีละ จุดทีละจุดเลยพี่น้องครับดูหน้าก่อนนะฮะ หัวขน หยิกย้อยเลยพี่น้องนะฮะเครื่องไม่ต้องห่วงครับจมูกชมพูหลาเลยเนี่ยฮะ หูสั้นหัวใหญ่นะครับ หูชมพูกลีบเท้าชมพู พี่น้องอ่าเนี่ยครับดูครับ กลีบเท้านะเนี่ยนะฮะลำตัว กล้ามเนื้อดีมากๆตัวนี้ เห็นบอกว่าเลี้ยงหญ้าอย่างเดียวใช่ไหมครับบาง
ครับเลี้ยงได้อย่างเดียวเลย
โอ้โหเลี้ยงได้ดีมากๆเลยบางอายุเขาเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เดือนครับ
สิบเจ็ดถึงสิบแปด เดือนเห็นบอกว่าทับเป็นแล้ว
ถ้าเป็นแล้ว
เกาะเป็นแล้ว
เกาะเป็นแล้ว
อ่า
งัวสาวๆเริ่มเกาะได้แล้ว
ครับเนี่ยฮะ เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูช่วงท้ายนิดนึง <coughs> อ่าพี่น้องดู <coughs> เนี่ยฮะ ช่วงท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ วัวตื่นผมนิดนึงนะครับพี่น้องครับแต่จริงๆแล้ววัวเชื่องนะฮะถ้าอยู่กับเจ้าของแต่ทีนี้ผมมาใหม่ๆเลยนะฮะเนี่ยฮะไข่เป็นแบบนี้นะครับ สวยมากครับ กล้ามเนื้อ จุดเด่นของเขาเลยนะครับแล้วก็กระดูกแข้งขาดีนะครับเลือดค่อนข้างสูงแต่ว่า ไม่แน่ใจบังก็เลยบอกว่าไม่สามารถบอกได้ดีกว่าว่าเลือดกี่เปอร์เซ็นต์นะบังเนาะ
ใช่ครับ
แต่ตามลักษณะตามอัตลักษณ์แล้วเนี่ยพี่น้องครับนี่คือชาโลเล่เลือดสูงอีกตัวหนึ่งละครับเหมาะมากๆสำหรับ
รับ
ไปคุมฝูงไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกของพี่น้องเองนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่แนะนำตัวนี้เลย เอาละครับบางราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อยากเปิดไว้สักห้าหมื่นห้าครับ คุยได้
อ่าห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้พี่น้อง
ส่งฟรียี่สิบกิโลครับ
ส่งฟรียี่สิบกิโลถ้านอกจากนอกเหนือจากยี่สิบกิโลคุยกัน
ครับผม
อ่าคุยกันนะครับเนี่ยฮะวัวมีสะพายเรียบร้อยที่สำคัญคือเลี้ยงด้วยหญ้าอย่างเดียวพี่น้องแต่สมบูรณ์มากๆเลยนะฮะนี่วัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าอย่างเดียวนะครับดูเอาครับนะห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ตำหนิไม่มีนะบางนะ
ไม่มีครับ
อ่ารับประกันตำหนิเลยรับ
รับประกันเป็น ครับผม
อ่ารับประกันตำหนิรับประกันทับด้วย
ครับ
เพราะว่าบางได้ฝึกได้ปล่อยให้เขาลองลองขึ้นลองทับแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่านะครับห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้องต่อรองได้ ยี่สิบกิโลส่งฟรีเอาละครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ครับผมพี่น้องครับสองตัวหล่อๆวันนี้ สวยๆเลยนะครับ จุดเด่นของวัวสองตัวเนี่ยพี่น้องครับก็คือ กล้ามเนื้อแล้วก็เรื่องของกระดูกนะครับ สายเลือดไม่ต้องห่วงนะฮะ ดีๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วย เอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ